สูง
แล้ว
นู้นออกมาแล้วจริงด้วยโอ้โหเต็มเลย นี่ไง นู้นมันมาเรื่อยๆเลย โอ้ ว้าวเยอะมาก เอ๊ะตั้งกล้องถือช้าๆแล้วก็ถ่ายรูปด้วย โอ้นั่นไงเขามาจากตรงนู้น
ตัวเล็กอ่ะ
ก็มันตัวเล็กเยอะไหมเยอะเอ๊ะนี่ว่ามันต้องไปถ่ายตรงนู้นมันถึงจะเห็น
ใช่
ไป ตรงนี้ก่อน มันน่าจะอยู่ฝั่งนี้
โหย เยอะมาก
เห็นไหม
ออกฝั่งนู้นด้วย
เอ๊ะต้องถ่ายนี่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 ตรงนี้โอ้โห
โห
โอ้โห เฮ้ยเขามาตรงเวลามากเลย5:40อ่ะ ใช่ไหม
อันนี้ใช่อันนี้ใช่
โอ้
5:45เหมือนเมื่อวานเลย
ไม่ใช่ออกก่อนเวลา
อ๋อ
ออก5:40เมื่อกี้นี่เห็นออก40พอดี
อ่า
โอ้ยนี่นี่นี่ว้าว
โอ้โห
โอ้เยอะมาก แม่น้ำ
2 นาทีครึ่งแล้วยังไม่หมดเลย
เขาบอกเป็นชั่วโมง
<laughs> แล้ว
ยังไม่หมด
โหดูฝั่งนู้นก็ออกแล้วนี่
ออกสองฝั่ง
โอ้โห
อ๋อนับเมื่อกี้น่าจะประมาณ500 ล้านละ
นี่ค้างคาวใช่ไหมเนี่ยทำไมตัวเล็กจังอะ
ใช่ ก็ตัวเล็กๆเยอะๆไงก็มันเล็กๆอ่ะน่ารักเห็น มันไม่ได้เป็นค้างคาวแม่ไก่มันคือค้างคาวปกติ
อืม
นู่นฝั่งนู้นด้วยเป็นสายไปเลย
โอ้โหนิด
โอ้ ย โอ้ ไม่เคยเห็นเยอะขนาดนี้มาก่อนเลย
โอ้โห
โอ้โหยังออกมาอีกไม่หยุดอ่ะ คือมันเป็นค้างคาวตัวเล็กไม่ใช่ค้างคาวแม่ไก่แน่ โอ้โหมันเยอะจังอ่ะ
ดูออกรูนู้นด้วย โอ้โห
โอ้โห
โอ้ยเต็มหัว
ไม่มันเยอะเกิน
ดูนะ ตัวเล็กมากเลยนะ
ก็บอกว่าเป็นค้างคาวปกติไม่ใช่ค้างคาวแม่ไก่
ก็ใช่ไงเขาตัวเล็กมากบางตัวเขาบินช้ามากเลยอ่ะ
ก็มันเป็นลูกค้างคาวหรือเปล่าแบบว่าหากินพร้อมกันเฮ้ยมัน
เออ
โหมันเยอะจริงเนี่ยโอ้โหไป
โอ้
ถึงไหนกันเนี่ย
จะหมดตอนไหนวะเนี่ย
ก็บอกว่าชั่วโมง 5 โมง 2 ชั่วโมง
ดูเขาออกสองฝั่งเลยนะเนี่ยเยอะมาก
คือวันเนี้ยมา5:10เป๊ะเลย พอแล้วมั้ง5 นาทีแล้วกดปิดแล้วก็เปิดใหม่เพราะว่ายังไงมันก็ไม่หมดหรอกตั้งกล้องนี้